ทีนี้ก็มาถึงข่าวที่เป็นคดีฆาตกรรม ที่โด่งดังในอดีตท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังเคยได้ยิน คดีบุญเพ็งหีบเหล็กไหมครับ ฆาตกรอำมหิต ยุครัตนโกสินทร์รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือในสมัยรัตนโกสินทร์เรื่อยมาตั้งแต่ปีแรกมาจนกระทั่งถึงปีเนี้ย ถ้าจะว่ากันถึงคดีฆาตกรรมแบบสถานกรุงนี่ มีไม่มากเหมือนเช่นในยุคปัจจุบันหรอกปัจจุบันนี่มีแทบทุกวัน ประหัตประหารกันอย่างโหดเหี้ยมแปลกๆแต่ว่าในยุคนั้นน่ะที่จะเป็นคดีขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์รายวันแล้วก็กล่าวขวัญกันทั่วทุกมุมเมือง รู้สึกจะมีอยู่แค่สี่คดี คดีที่หนึ่งก็คือคดีฆ่าหักคอลูกเลี้ยงโดยแม่เลี้ยงใจโหด ฆ่าแล้ววางแผนเป็นฆาตกรรมอำพราง เป็นเรื่องของแม่เลี้ยงที่จับลูกเลี้ยงหักคอครับแล้วก็โยนลงไปในโอ่งน้ำ ต่อจากนั้นก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กตกลงในโอ่งถึงกับความตายเพราะความซุกซน อันนี้ฆาตกรวางแผนได้แนบเนียน จน ตบตาเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและญาติพี่น้องของเด็กผู้ตายได้ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนผิดบังเอิญให้มีผู้สังเกตเห็นรอยช้ำที่คอเด็ก และเมื่อจับต้องดู ก็ปรากฏว่าลำคอของเด็กเนี่ยหมุนได้โดยรอบ เข้าลักษณะลำคอถูกบิด ครั้นเมื่อสอบสวนทวนความเค้นเอาความจริงก็ปรากฏว่าแม่เลี้ยงเป็นคนลงมือหักคอเด็กเอง แล้วก็โยนลงมาในโอ่งถึงกับความตาย คดีนี้ศาลได้พิพากษาลงโทษให้ประหารชีวิตจำเลย ส่วนคดีที่สองเป็นคดีเมียสาวเอาตะปูตอกหัวผัวเฒ่า แล้วก็อ้างว่าผัวชราประกอบกามกิจแล้วก็ตายคาอก เจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนั้นก็ไม่ คือวิทยาการทันสมัยไม่มีที่จะช่วยในการพิสูจน์ศพนั้นไม่มี พอตรวจดูตามร่างกายผู้ตายแล้วไม่พบบาดแผลก็หลงเชื่อ ตามที่เมียตาเฒ่าอ้าง ว่าแก เป็นลมตายตายคาอกนั่นแหละ ดีแต่ว่าลูกชายผู้ตายเนี่ยสังเกตเห็นสภาพของศพนี่ลูกตาถลนออกมาผิดสังเกต ก็เลยไปตามหมอมาตรวจชันสูตรโดยละเอียด ลองเปิดผมดูปรากฏว่าสาเหตุการตายเพราะโดนตะปูตอกลงกลางกระหม่อมเลยครับตรงศีรษะที่มีเส้นผมปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสอบสวนทวนความกันอย่างจริงจัง จึงได้ทราบว่าเมียสาวของตาเฒ่าผู้ตายนั่นแหละเป็นตัวฆาตกรร่วมมือกับชู้รัก ช่วยกันฆ่าเพื่อหวังฮุบสมบัติโดยวิธีการยั่วยวนให้ตาเฒ่าประกอบกามกิจจนเพลียหลับไป แล้วก็ช่วยกันกับชู้รัก ใช้ตะปูตอกขมองจนสิ้นชีวิต คดีนี้ก็ทำเอาบรรดาเฒ่าหัวงูผู้นิยมมีเมียสาวในยุคนั้นหวาดผวาไปตามๆกัน ผลของคดีก็เหมือนกับคดีแรกคือศาลได้พิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลยให้ตายตกไปตามกัน คดีที่สามได้แก่คดีฆาตกรรมในย่านเยาวราช โดยฝีมือของสิบตำรวจโทหว่องกิจตำรวจไทยเชื้อสายจีน เป็นตำรวจกองตรวจคนเข้าเมือง คือหว่องกิจนี่นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วยังอาศัยเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ บำเพ็ญตนเป็นเจ้าพ่อเป็นขาใหญ่คุมย่านเยาวราชราชวงศ์ ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นสาวงามมาจากกวางตุ้งมาจากเมืองจีน ชื่อนางเย้า เดินทางมาตามหาสามี แต่ว่าถูกสิบตำรวจโทหว่องกิจล่อลวงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเยาวราช บังคับให้เป็นโสเภณี เมื่อนางไม่ยินยอมก็ลงมือฆ่าโดยใช้ผ้ารัดคอ อำพรางว่าผู้ตายผูกคอตายเอง คดีก็ทำท่าจะเงียบหายเป็นคลื่นกระทบฝั่งทั้งๆที่มีผู้รู้เห็นว่า ในหว่องกิจนี่เป็นผู้ลงมือ ก็ไม่มีใครกล้าพูดทั้งนี้ก็เพราะว่าฆาตกรเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อรวมทั้งเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วย แล้วผู้ตายก็ถูกอ้างว่าเป็นหญิงโสเภณี แต่ในที่สุดหว่องกิจก็ต้องจนมุมเพราะหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลิเมซึ่งมีคุณหลุยส์คีรีวัฒน์ นักหนังสือพิมพ์กระดูกเหล็กเป็นบรรณาธิการนี่เสนอข่าวเปิดโปงปมฆาตกรรมชนิดเกาะติดข่าวไม่ยอมปล่อย จนในที่สุดหว่องกิจก็ถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตจบสิ้นชีวิตของเจ้าหน้าที่โฉดไปอีกคดีหนึ่ง สำหรับคดีที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับเป็นคดีที่ดังที่สุดแล้วก็สยองที่สุดกลายเป็นข่าวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในยุคนั้น รวมทั้งเมื่อจับฆาตกรได้แล้ว บรรดาพวก เล่นลำตัดนี่ก็เอามาแต่งเป็นเรื่องร้องกันเอิกกระเริกจนฮิตกันไปทั่วกรุง แถมต่อมายังมีผู้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์คนดูกันแน่นเลย คือคดีนี้คือคดีบุญเพ็งหีบเหล็กครับบุญเพ็งหีบเหล็กฆาตกรในผ้าเหลืองสุดโหดแห่งปีพอศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นี่หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวข่าวอย่างนั้นนะ บุญเพ็งนี่เป็นลูกผสมจีนลาว เตี่ยเป็นจีนแม่เป็นลาว เกิดที่เมืองท่าอุเทน เป็นเด็กที่มีผิวพรรณดีรูปร่างสำอาง ตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วต่อมาเตี่ยก็ส่งให้มาอยู่กับญาติที่กรุงเทพ ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ทำงานกับญาติจนกระทั่งมีอายุเข้าเกณฑ์อุปสมบท ก็เลยบวชที่วัดเทวราชกุญชรซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับที่พัก ของนายบุญเพ็งเนี่ย ในระหว่างที่บวชอยู่นะแทนที่จะเอาใจใส่ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเช่นชาวบ้านเขาทั้งหลาย พระภิกษุบุญเพ็งกลับเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องไสยศาสตร์ มุ่งจะเอาดีทางการทำเสน่ห์ยาแฝด เป็นหมอดูทำนายโชคชะตาราศีและวิชาอยู่ยงคงกระพัน รวมทั้งเวทมนต์คาถาต่างๆ ก็ทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาหลั่งไหลกันมาใช้บริการของพระบุญเพ็งกันเป็นจำนวนมาก ได้เงินทองเยอะแยะ แต่โดยที่มีนิสัยติดการพนัน นะ ทั้งๆที่เป็นพระอยู่นี่แหละ ก็ทำให้เงินทองที่ได้มาจากการหลอกลวงผู้คนนี่ต้องสูญหายไปกับการพนันเสียเป็นส่วนใหญ่ พระบุญเพ็งทำความชั่วถึงขนาดเปิดบ่อนการพนันขึ้นบนกุฏิของตัว จนเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนวัดอยู่บ่อยๆเนื่องจากถูกเจ้าอาวาสขับออกจากวัด ด้วยเหตุที่พระบุญเพ็งติดการพนันงอมแงม ครั้นเมื่อเงินทองที่ได้จากการทำนายโชคชะตาราศีดูดวงทำเสน่ห์ยาแฝด เงินเกิดขาดมือขึ้น พระบุญเพ็งก็ต้องหันเข้าหาทางเลือกใหม่ เป็นฆาตกรฆ่าชิงทรัพย์และเหยื่อรายแรกได้แก่นายล้อม นายล้อมนี่เป็นพ่อค้าขายเพชรพลอย นายล้อมถูกหลอกไปหาที่กุฏิโดยอ้างว่าจะซื้อเพชร ก็ถูกพระบุญเพ็งและลูกศิษย์คู่ใจช่วยกันฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เอาทั้งเพชรพลอยเงินทอง เสร็จแล้วก็หั่นศพยัดใส่หีบเหล็กนำไปทิ้งในคลองที่ลับตาคน แต่ว่าเทวดาไม่เข้าข้าง น้ำแห้งขอดก้นคลอง มีคนไปเจอหีบเหล็กบรรจุศพในล้อมเนี่ย แต่คดีนี้ก็เงียบหายไปเพราะว่าตำรวจในสมัยนั้นจับมือใครดมไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครจะคาดคิดว่าฆาตกรจะเป็นผู้ที่อยู่ในผ้าเหลืองเพราะมันไม่เคยมี พระบุญเพ็งได้ใช้ชีวิตมั่วสุมอยู่กับการพนันด้วยทรัพย์สินที่ฆ่าชิงทรัพย์มาจากในล้อม ก็ใช้เงินอยู่พักใหญ่จนเงินทองร่อยหรอลงไปอีก ก็มีเหยื่อรายใหม่จรเข้ามาติดบ่วงอุบาทของพระบุญเพ็งอีก คือในบรรดาสาววัยรุ่นและสาวแก่ที่แวะเวียนกันมาพึ่งบริการพระบุญเพ็งเนี่ย พระบุญเพ็งหมายตาไปที่เศรษฐีนีนางหนึ่งชื่อนางปริก ถึงแม้ว่านางปริกนี้จะชราเข้าขั้นหนังเหี่ยวเหนียงยานแล้วก็ตาม แต่ว่าเครื่องประดับแก้วแหวนเครื่องทองซึ่ง แกสวมใส่มาล่อใจพระบุญเพ็งนั้น แกทำเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ก็ทำให้พระบุญเพ็งให้ความสนใจกับเศรษฐีนีปริกนี่เป็นพิเศษ ยอมรับเป็นโยมอุปถากชนิดเช้าถึงเย็นถึง แล้วก็กลายเป็น คู่ขากันทั้งทั้งที่อยู่เพศบรรพชิตอ่า หลังจากตกเป็นทาสสวาทของพระบุญเพ็งอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนางปริกก็ได้ยื่นข้อเสนอเป็นคำขาด ขอให้พระบุญเพ็งเนี่ยสึกไปอยู่กินกับนางโดยที่นางจะเลิกกับสามี ส่วนเงินทองเลือกสวนไร่นาของนางปริกนั้นหากพระบุญเพ็งยอมตกลงก็ยินดีจะทูลหัวให้ทั้งสิ้น ข้อเสนอของนางปริกนี่ทำให้พระบุญเพ็งในอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง ใจหนึ่งก็อยากจะได้สมบัติของนางปริกซึ่งตัวเองก็จะกลายสภาพเหมือนกับหนูตกถังข้าวสาร จะกินจะใช้จะเล่นการพนันไปจนตายก็ไม่หมด แต่อีกใจหนึ่งพระบุญเพ็งก็หมายปองผู้หญิงงามไว้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ตัวเองตกหลุมรักแล้วก็ตั้งใจจะสึกไปแต่งงานแล้วก็อยู่กินด้วยกับผู้หญิงคนนี้เพียงแต่ติดขัดอยู่ในเรื่องสินสอดทองมั่นที่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง พระบุญเพ็งก็นอนครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่หลายเพลา แล้วในที่สุดก็ตกลงใจ ลวงนางปริกมาฆ่าชิงทรัพย์ เพื่อจะเตรียมศึกไปมั่นสาวงามที่ตัวหมายปอง เพราะว่าใคร่ครวญเห็นแล้วว่าถ้าจะอยู่รอรับมรดกนางปริกนั้นเห็นทีกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะก่อน เพราะว่านางปริกนั้นถึงแม้จะแก่ชราแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตายง่ายๆและขืนรีรอนานไปก็อาจจะมีคนอื่นมาคว้าสาวงามที่ตัวรักไปเสียก่อน เมื่อคิดได้อย่างนั้นพระบุญเพ็งก็ใช้แผนฆาตกรรมแผนเดิมที่เคยใช้ฆ่าในล้อมพ่อค้าเพชรพลอย คือการฆ่ายัดหีบ โดยให้ลูกศิษย์คนสนิทนี่ไปหาซื้อหีบเหล็กใบใหญ่ ซึ่งคนในสมัยนั้นใช้สำหรับใส่เสื้อผ้าและของมีค่า ซื้อเอามาไว้เก็บไว้ที่กุฏิต่อจากนั้นก็ให้ลูกศิษย์คนเก่านี้แหละ ไปตามนางปริกมาพบโดยอ้างว่า พระบุญเพ็งอยากจะพบเพราะว่าคิดถึง เมื่อนางปริกได้รับข่าวว่าพระบุญเพ็งอยากจะพบก็ดีใจจนเนื้อเต้นนะบรรจงแต่งองค์ทรงเครื่องใส่แหวนเพชรสร้อยคอสร้อยข้อมือเข็มขัดทองพราวไว้ทั้งตัว รีบมาหาพระบุญเพ็งทันที แล้วก็ไม่ผิดหวังอ่าเพราะว่าพระบุญเพ็ง ก็ทำให้นางปริกเคลิบเคลิ้มหลงไหลแล้วพระบุญเพ็งก็สวมวิญญาณปีศาจร้ายบีบคอนางปริกจนตายคามือ แล้วก็ช่วยกันกับลูกศิษย์ หัดหั่นศพนางปริกยัดใส่หีบเหล็กที่เตรียมเอาไว้ แต่เพื่อไม่ให้หีบเหล็กลอยขึ้นมา ก็ใส่หินถ่วงลงไปในหีบเหล็กอีกหลายก้อน ต่อจากนั้นก็เรียกรถแจ็คซึ่งก็คือรถรับจ้างลากด้วยคนซึ่งเป็นคนจีนเนี่ยมาบรรทุกหีบไปที่ท่าเรือจ้าง ให้เรือจ้างนำไปส่งในที่ลับตาคน ครั้นพอเรือจ้างรับไปแล้วก็ช่วยกันเอาหีบหย่อนให้จมหายลงไปในลำคลองแถวคลองมหานาค ต่อจากนั้นก็หลบมากบดานอยู่ที่วัดตามเดิมเพื่อรอโอกาสเอาทรัพย์สินที่ปลดเอามาจากศพนางปริกไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินไปมั่นสาวคนรักที่หมายปองเอาไว้ ครั้นถึงเดือนมกราคมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชาวบ้านแถวคลองมหานาคเห็นหีบเหล็กใบใหญ่ใบหนึ่งลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในลำคลอง ทั้งนี้ก็เพราะเมื่อศพนางปริกขึ้นอืดก็ดันให้หีบเหล็กซึ่งจมอยู่ในก้นคลองเนี่ยลอยขึ้นมา ด้วยความสงสัยมาช่วยกันเปิดหีบดูก็พบศพถูกจับยัดหีบเป็นรายที่สอง ฝ่ายบ้านเมืองทำการสอบสวนอยู่พักหนึ่งจึงทราบว่าผู้ตายคือนางปริก เศรษฐีนีคู่ขาของพระบุญเพ็งนั่นเอง และโดยที่เป็นคดีสะเทือนขวัญซึ่งเกิดขึ้นสองรายในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่อาจจะนิ่งนอนใจแล้วก็ลงมือทำการสืบสวนอย่างจริงจัง และเมื่อมีพยานหลักฐานบ่งบอกไปที่พระบุญเพ็ง ก็ลงมือทำการจับกุม พระบุญเพ็งจนมุมด้วยพยานซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนมาได้ ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่านายล้อมพ่อค้าเพชรพลอย แล้วก็ฆ่านางปริกเพื่อปลดทรัพย์แล้วก็ใช้แผนซ่อนศพแผนเดียวกัน คือหั่นศพยัดใส่หีบเหล็กแล้วนำไปทิ้งในคลอง เจ้าหน้าที่จึงจัดการให้พระบุญเพ็งสึกออกมาเป็นสมีบุญเพ็งแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี จึงเรียกได้ว่าศพนางปริกนี่ได้โผล่ขึ้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมได้ผลสมความปรารถนา ในที่สุดศาลก็ได้มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตสมีบุญเพ็ง โดยวิธีให้เพชฌฆาตตัดคอ เมื่อวันอังคารที่สิบสองสิงหาคมปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หลังจากเกิดเหตุเพียงหนึ่งปี ซึ่งสมีบุญเพ็งเป็นนักโทษประหารคนสุดท้ายที่ถูกประหารโดยการให้เพชฌฆาตตัดคอ เพราะว่าต่อมาทางราชการก็เปลี่ยนวิธีการประหาร โดยการยิงด้วยปืนแทน ในวันประหารชีวิตสมีบุญเพ็งซึ่งจัดขึ้นบริเวณป่าช้าวัดบางขวางนนทบุรี วันนั้นก็คราคร่ำไปด้วยผู้คนนับร้อยนับพันก็หลั่งไหลกันไปดูการประหาร เล่ากันว่าเมื่อเพชฌฆาตในชุดสีแดงลงดาบแรกที่ลำคอของสมีบุญเพ็งซึ่งถูกมัดกับหลักในท่านั่งพนมมือ คมดาบนั้นไม่ได้ระคาย ลำคอของสมีแต่ประการใด สร้างความฮือฮาให้แก่ผู้ที่ชมการประหารเป็นอย่างยิ่ง ต่อเมื่อเพชฌฆาตได้สั่งให้สมีบุญบุญเพ็งนี่ คายเครื่องรางของขลังออกมาจากปาก ดาบที่ฟันลงมาเป็นครั้งที่สองจึงได้บั่นหัวสมีบุญเพ็งขาดกระเด็น สิ้นชีวิตโฉดซึ่งกระทำความชั่วไว้มากมายทั้งที่อยู่ในเพศบรรพชิต คดีบุญเพ็งหีบเหล็กเป็นคดีฆาตกรรมคดีเดียวในยุคนั้นที่กระหึ่มไปทั่วทุกมุมเมือง แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวกันมากที่สุดโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลิเม ซึ่งเกาะชนิด กัดไม่ปล่อย ตลอดจนมีนักลำตัดก็นำไปแต่งร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ มาคุยกันถึงเรื่องเก่าๆกันต่อ ท่านผู้ฟังเคยได้ยิน คำว่าคนหลังลายไหมครับ ปัจจุบันเท่าที่ได้ยินได้ฟังอยู่เสมอเนี่ยไม่ใช่คนหลังลาย ส่วนใหญ่จะเป็นคนหลังยาว คนหลังยาวก็คือคนที่มีนิสัยสันดานเกียจคร้านเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนไม่สนใจเรื่องการศึกษาเล่าเรียน หรือว่าทำงานทำการ ส่วนคนหลังลายนี่ไม่ใช่ คนหลังลายก็คือคนที่ต้องโทษในสมัยก่อน คือสมัยที่ยังมีการลงโทษด้วยวิธีโบยหรือว่าเฆี่ยนหลังหรือว่าตีหลังด้วยหวาย หรือว่าเชือกหนังหรือว่าลวดหนัง หลังจึงมีรอยที่ถูกเฆี่ยนเป็นทางลายๆ เป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นนักโทษ หรือว่าถูกลงโทษมาก่อน ซึ่งเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งในสมัยนั้น ดังตัวอย่างจากจดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่า เวลาบ่ายห้าโมงเศษเสด็จออกประทับห้องออกขุนนาง ทรงปิดทองพระแล้วเสด็จขึ้นพระแท่นออกขุนนาง พระศรีเสนาอ่านบอกพระยาสุนทรสงครามเมืองสุพรรณบุรีว่า พระครูวิมลเมธาจารย์วัดตะไกร กับเจ้าอธิการคล้ายวัดช้าง จับตัวเณรบุญมาส่ง ว่าขโมยบาตรพระสงฆ์วัดยาง ได้ตรวจดูเห็นหลังลายจึงให้สึกจากสามเณร ได้ถามให้การว่า เป็นตองสู้เมืองมรแมนมาอยู่เมืองตาก ไปลักช้าง กรมการเอาตัวชำระเคี่ยนถามแล้วจำไว้ ได้เสียเงินจึงออกได้ แล้วมาบวชเป็นเณรกับสมีมีวัดมอนกรุงเก่า แล้วเที่ยวมาถึงวัดยางจึงได้ลักบาตรพระสงฆ์ กับแต่ก่อนก็เคยทำโจรกรรมฉกลักมาหลายครั้งแล้ว จึงให้กรมการคุมตัวไอ้บุญเข้ามาส่งด้วยแล้ว ในสมัยรัชกาลที่ห้าถ้านักโทษถูกตัดสินประหารชีวิต จะต้องถูกริบราชบาท ริบราชบาทก็คือริบทรัพย์สมบัติ ลูกเมียข้าทาสเป็นของหลวงทั้งสิ้น เสร็จแล้วให้เฆี่ยนสามยกคือยกละสามสิบที รวมทั้งหมดเก้าสิบทีแล้วจึงเอาตัวไปประหารชีวิต แต่ถ้าโทษไม่ถึงประหารชีวิตก็จะต้องถูกปรับไหม คือปรับเป็นเงินที่เรียกว่าเบี้ยปรับกำหนดแปดร้อยเบี้ยเท่ากับหนึ่งเฟือง จะต้องถูกเฆี่ยนตามโทษหนักเบาคือสามยกสองยกหรือว่าหนึ่งยก แล้วส่งตัวไปจำไว้ณคุก สมัยโบราณเมื่อลูกขุนตัดสินคดีแล้ว จะต้องนำคำตัดสินขึ้นทูลเกล้าให้ทรงวินิจฉัย เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงวินิจฉัยแล้วจึงจะเอาไปลงโทษได้ ตามพระราชหัตถเลขา สำหรับการเฆี่ยนนั้นเป็นการตีสุดแรง แต่ละทีที่เฆี่ยนนี่จะทำให้เนื้อแตกเป็นแผลเลือดไหลซิบๆก็ขอให้คิดดูกันแล้วกันว่าผู้ต้องโทษถูกเฆี่ยนตั้งสามสิบ หกสิบหรือว่าเก้าสิบทีนี่ จะเจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหน บางคนถึงกับสลบคาหวายหรือว่าขาดใจตายคาหวายเลยก็มีเพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหว นอกจากนักโทษซึ่งทำความผิดในทางอาญาจะถูกเฆี่ยนแล้ว พวกสนมนางในตลอดจนข้าราชการที่ทำผิดก็ถูกเฆี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน จากกฎมนเทียนบานสมัยโบราณซึ่งใช้มาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาและต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จนถึงต้นรัชกาลที่ห้า ได้กำหนดโทษผู้ที่โต้เถียงกันในวังว่า ให้ทำโทษด้วยการตีด้วยไม้หวายห้าสิบที ถ้าด่ากันให้ตีร้อยทีแล้วให้ปรับไหมตามกระบินเมืองท่าน แต่ถ้าเถียงกันในพระราชวังโทษก็จะหนักขึ้น คือจะต้องถูกจำคือคาสามวัน ถ้าด่ากันจะต้องถูกตีด้วยไม้หวายห้าสิบที ถ้าชกหรือตบตีกันให้ปอกเล็บคนตีซะห้านิ้ว แต่ถ้าใช้อาวุธทำร้ายคือจับมีดพระอาวุธฟันแทงกันได้รับบาดเจ็บ ให้ปอกเล็บมือทั้งสิบนิ้ว แล้วให้ปรับไหมโดยความเมืองท่าน การปอกเล็บก็คือการเอาเล็บออกจากนิ้วอันเป็นการลงโทษในสมัยโบราณอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ถูกลงโทษจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสเป็นเวลานานจนกว่าแผลจะหาย แต่ถ้าแผลไม่หายกลายเป็นแผลเน่าเปื่อยก็จะทรมานไปจนตลอดชีวิต เพราะสมัยก่อนหยูกยาไม่ชะงัดเหมือนแผลสมัยนี้แผลมันก็จะกลายไป ถ้าตีด่ากันในขณะเฝ้า แล้วทำให้ข้าวของที่มีผู้ทูลเกล้าถวายเสียหาย หรือบังอาจเอาไปซะก็ดีมีโทษสามสถาน คือให้ตัดนิ้วมือกึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่ง หรือไม่เช่นนั้น ก็ให้ตีด้วยลวดหนังยี่สิบห้าที และให้ไหมทวีคูณสถานใดสถานหนึ่ง การตีนี้มีตั้งแต่ตีสิบทีสิบห้าทียี่สิบทียี่สิบห้าทีสามสิบที คือยกหนึ่งถึงร้อยที แล้วแต่โทษหนักโทษเบาตามที่กฎหมายกำหนดโทษไว้ หรือแล้วแต่จะโปรดเกล้า ในสมัยกรุงธนบุรีเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระสติวิปลาส ทั้งเจ้าจอมและนางห้ามตลอดจนพวกในวังได้ถูกเฆี่ยนถูกฆ่าไปตามๆกัน เช่น นางห้ามคนหนึ่งประสูติเจ้าท่านสงสัยว่าจะไม่ใช่ลูกของท่านเพราะว่าทรงเรียกเพียงครั้งเดียว จึงมีรับสั่งให้ภรรยาขุนนางไปถามว่านางท้องกับใคร นางห้ามคนนั้นทูลว่าท้องกับเจ๊ก จึงโปรดให้เฆี่ยนจนถึงสิ้นชีวิตในผีหวาย ก็คือเฆี่ยนจนตายคาหวาย ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีโทษเฆี่ยนตีเหมือนกับสมัยกรุงศรีอยุธยา เช่นในรัชกาลที่หนึ่งตำแหน่งงานที่จำนวนสามนางทำผิดคิดมิชอบ เมื่อสืบสวนเป็นสัตว์ถูกลงโทษโดยการเฆี่ยนคนละร้อยทีเป็นต้น สรุปแล้วในตอนปลายกรุงศรีอยุธยาและต้นกรุงรัตนโกสินทร์โทษเฆี่ยนมักจะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าผู้ต้องโทษจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โดยโทษเฆี่ยนเนี่ยเพิ่งจะมาเลิกเมื่อปลายรัชกาลที่ห้า เมื่อได้ยกเลิกกฎหมายเก่าแก่โบราณทั้งหมดนี่เอง ในพระราชกำหนดกฎหมายโบราณได้กล่าวถึงการลงโทษอย่างหนึ่งก็คือ สับหัวสามเสี่ยง อ่าเช่นใน กฎหมายลักษณะโจรนี่กล่าวว่า มาตราหนึ่งให้นครบาลป่าวร้องจนรอบเมือง อย่าให้วางช้างในเมือง ถ้าควานช้างไม่ฟังวางช้างในเมืองช้างเข้าบ้านเข้าสวน กินอัญมณีพลาหารของเขาในบ้านในเมืองเสีย ให้เอาควานช้างสับหัวสามเสี่ยงตะเวนสามวัน อย่าให้ควานช้างทั้งปวงดูเยี่ยงกัน คำว่าสับหัวสามเสี่ยง ก็คือการสับเสี่ยงนั่นเอง ในกฎหมายลักษณะโจรได้กล่าวถึงการลงโทษด้วยวิธีสับเสี่ยงอีกมาตราหนึ่งว่า มาตราหนึ่งผู้อยู่ประตูชัย ให้ขอกินแก่ลูกค้าอันเดินไปมาตามประตูตามแต่เขาจะให้นั้น ถ้าผู้อยู่รักษาประตูสู้ ซักความเมื่อเถียง ทวนคนกลาง จำคือคา ผู้ร้ายที่ไม่ยอมรับ ผู้ขาดนัด ผู้ไม่ลงเล็บสำนวน ผู้ไม่ไปสืบหรือผู้ขัดหมาดมัดแช่น้ำตากแดดเร่งสินไหมตบปากผู้อุทธรณ์เกินกำหนดเป็นต้น ในสมัยรัชกาลที่ห้าปรากฏว่าจารีตนครบาลนี้ใช้เฉพาะตามหัวเมืองใหญ่แต่ในกรุงเทพไม่ค่อยใช้กัน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้เลิกจารีตนครบาลนี้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เพราะทรงพระราชดำริเห็นว่าเป็นวิธีการที่ไม่ยุติธรรม ดังพระราชปรารภในพระราชบัญญัติยกเลิกวิธีพิจารณาโจรผู้ร้าย ตามจารีตนครบาลรศร้อยสิบห้า มีใจความว่า มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้า ให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่า วิธีพิจารณาโจรผู้ร้ายตามจารีตนครบาลซึ่งมีอยู่ในพระราชกำหนดกฎหมายตั้งแต่ปางก่อน คือในลักษณะโจรเป็นต้น แม้ว่าผู้ต้องหาเป็นโจรผู้ร้ายมีข้อพิรุธ หรือมีผู้ร้ายให้การซัดทอดหลายปาก ถ้าและผู้ต้องหาไม่รับ ผู้พิพากษาอาจจะใช้อาญาด้วยเครื่องเฆี่ยน เป็นต้น กระทำแก่ผู้ต้องหาและถูกซัดทอดตามกฎหมายในกระบวนพิจารณา กว่าจะได้ความเป็นสัตว์หรือมิเป็นสัตว์ประการใดดังนี้ ทรงพระราชดำริเห็นว่าการที่ชำระซักฟอกผู้ต้องหาว่าเป็นโจรผู้ร้ายด้วยอาญาจารีตนครบาลนั้น แม้ในพระราชกำหนดกฎหมายมีข้อความจำกัดไว้เป็นหลายประการ เพื่อให้กระทำแต่เมื่อมีหลักฐานเป็นสำคัญแล้วก็ดี ยังเป็นเหตุให้เกิดการเสื่อมเสียในกระบวนพิจารณาได้มาก เพราะเหตุที่ผู้พิพากษาอาจจะพลาดพลั้งลงอาญาแก่ผู้ไม่มีความผิดให้เกิดบาปกรรมเป็นต้น และที่สุดแม้ถ้อยคำซึ่งผู้ต้องอาญาจะให้ประการใด ที่จะฟังเอาเป็นหลักฐานถ่องแท้ในทางยุติธรรมก็ฟังไม่ได้ ด้วยคำเช่นนั้นอาจจะเป็นคำสัตย์จริงหรือว่าคำเท็จ ซึ่งจะกล่าวเพื่อให้พ้นทุกขเวทนาก็เป็นได้ทั้งสองสถาน